พอดีว่าเลื่อนติ๊กต็อกไปเห็นเนาะพี่น้อง เห็นคนมาดามไทยหลายคนเว้าถึงผู้บ่าวเยอรมัน ข้อยผู้หนึ่งได้ผู้บ่าวเยอรมันเนาะ ข้อยคบกับผู้บ่าวของข้อยมานี่ประมาณตั้งแต่ปี 66 นี่ปี 68 ก็ 2 ปีปลายแล้วเนาะ แต่ลาวก็ยังเสมอต้นเสมอปลายอยู่พี่น้อง อนาคตข้อยก็บ่ฮู้เด้อ ว่าลาวสิเป็นแนวใด แต่ว่าปัจจุบันข้อยก็มาอยู่กินๆ นอนๆ อยู่เฮือนซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อ เต็มที่ก็เฮ็ดงานบ้านซอยเพิ่นเนาะ เพราะว่าหยัง เฮาอยู่ซื่อๆ ก็เป็นไปบ่ได้ ข้อยบ่แม่นคนไทยเด้อพี่น้อง ข้อยเป็นคนลาว แล้วก็เอกสารอิหยังอิหยังอิหยัง เพิ่นก็เป็นคนจัดแจงหาเนาะ บ่แม่นเฮาเป็นคนหา ตอนนี้ข้อยยื่นวีซ่าเพื่อขอแต่งงานในเยอรมนี แต่ว่าเนื่องจากประเทศลาวน่ะ เอกสารยุ่งยากหลายอย่าง แปลเอกสารจากลาวมาใช้อยู่ในเยอรมันก็บ่ได้ ก็เลยต้องกลายเป็นว่าต้องมาแปลอยู่เยอรมัน แล้วก็ยื่นอยู่สถานี เขาเอิ้นหยังวะ อยู่เขตเยอรมัน แต่เพิ่นก็ยังนัดไว้ว่าเพิ่นยื่นเอกสารไปเพื่อข้อยสิขอแต่งงานเนาะ ข้อยก็อยากแต่งงาน แต่ว่าภาษาข้อยก็ยังบ่ได้ ข้อยเว้าอิหยังบ่ได้จักอย่าง ภาษาข้อยบ่ค่อยดีพี่น้อง เว้าแป๊บเดียว เฮียนแป๊บเดียวข้อยก็ลืม สมองข้อยบ่ดี เนื่องจากข้อยเป็นคนลาว ด้วยว่าครอบครัวข้อยทุกข์ยาก คนทุกข์ เอาง่ายๆ คนจนน่ะ มาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทย เป็นสาวโรงงาน เฮ็ดงานเป็นสาวทอผ้า แล้วอยู่ๆ มื้อหนึ่งมาเที่ยวอยู่พัทยา ได้มาพ้อผู้ใหญ่ของข้อยนี่ พ่อใหญ่นี่ลาวไปเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกของลาว ข้อยก็มาเที่ยวพัทยาครั้งแรก เลยพ้อกัน ก็เลยสปาร์กกัน ก็เลยแลกไลน์ แลกเฟซ แลกวอทแอปกัน ก็เลยได้มาสานสัมพันธ์กัน ลาวก็ให้ข้อยออกจากงาน แล้วลาวก็ดูแลข้อยมาเป็นเวลา 2 ปีแล้วพี่น้อง ตลอดระยะเวลา 2 ปี ลาวเสมอต้นเสมอปลายเนาะ เงินเดือนก็ให้ปกติ ทุกสิ่งทุกอย่าง มาอยู่เยอรมันนี่ลาวก็ออกทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ากิน ค่าใช้จ่าย ค่าช้อปปิ้ง ค่าหยัง ข้อยแค่เบิ่งบางเทื่อ ข้อยก็คิดเด้ ข้อยแค่เปิดเบิ่งในโลกออนไลน์ว่ามันมีอิหยังน่าช้อปปิ้งแหน่ แค่ลาวเห็นว่าข้อยเบิ่งอิหยัง ลาวกดสั่งให้ข้อยโดยที่บ่ถามข้อยซ้ำ บางเทื่อว่าข้อยอยากได้หรือบ่ บางเทื่อข้อยเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง ข้อยบ่ได้อยากได้ แต่ข้อยเบิ่ง ลาวก็สั่งมาให้ข้อย ข้อยละซังบางเทื่อ อุ้ย กูบ่ได้มัก มึงสั่งมาให้กู บักห่านี่ ข้อยคิดในใจพี่น้อง ข้อยบ่ได้เว้าออกไปดอก <laughs> ถ้าเว้าข้อยย้านลาวเสียใจ ถ้าลาวซื้อหยังให้ข้อยก็เอาตามนั้น ข้อยบ่เรื่องมาก เพราะอิหยัง เฮาคิดว่าถ้าเฮาพ้อคนดี เฮาก็ต้องควรสิรักษาเพิ่นไว้ เพิ่นดีกับเฮาหลาย ให้เงินเฮาใช้แต่ละเดือน ดูแลเฮาและลูกของเฮา ดูแลพ่อแม่ของเฮา ตอนนี้ข้อยกำลังเฮ็ดเฮือน เฮือนของข้อย 70% แล้ว ใกล้สิฮอด 2 ปีแล้ว ข้อยกะว่าเฮือนข้อยนี่สิเฮ็ด 3 ปีสิขึ้น เฮือนอยู่ประเทศลาว แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ถ้าเฮือนข้อยแล้วข้อยสิอัปเดตลงให้ทุกคนเห็นเด้อ ข้อยมีความรู้สึกว่าคนเยอรมันจริงใจและดี ถ้าเฮาจริงใจกับเพิ่น เพิ่นก็ดีกับเฮา แล้วก็บ่ได้ขี้ถี่คือยายบางคนในติ๊กต็อกเว้าแหม ข้อยสัมผัสเอง ข้อยมานี่รอบที่ 2 แล้วข้อยสิมาอีกเทื่อหนึ่งในเดือนกุมภาปีหน้า โอเค ข้อยคิดว่ายายอันลาวเว้าบ่ถูก ลาวเว้าผิด ลาวบอกว่าคนเยอรมันขี้ถี่จั่งซั้นจั่งซี้ เมียไทยขี้ถี่ อยากซื้อหยังก็บ่ให้ซื้อ มันเป็นไปบ่ได้ เพราะข้อยไปซูเปอร์มาร์เก็ตกับผัวข้อย แค่ข้อยจับอิหยังมาเบิ่งหน่อยหนึ่ง ข้อยเข็นรถไปหน่อยหนึ่ง ลาวจับมายัดใส่ตะกร้า บางเทื่อข้อยบ่ได้อยากซื้อซ้ำ ข้อยเบิ่งแค่ของซื่อๆ บางเทื่อข้อยบ่ได้อยากได้ แต่ลาวก็จับใส่ให้ข้อย บางเทื่อข้อยก็มีความรู้สึกว่า บางเทื่อ อิหยังวะ กูบ่ได้อยากได้ ซื้อมาให้หาสแต็กหยัง แต่ด้วยความที่เฮาคิดว่าเขาเจ้าแคร์ความรู้สึกของเฮา เฮาก็ต้องรักษาความรู้สึกของเขาไว้ ตราบใดที่เฮาพ้อคนดี เฮาต้องรักษาไว้